มีเรื่องสำคัญมาแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ MacBook Pro รุ่นที่เป็นพอร์ต USB-C แนะนำว่าให้ใช้สาย USB-C ของ Apple เท่านั้นนะครับแผลที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับเกิดจากการที่ใช้สาย USB-C ที่ไม่ใช่ของ Apple นะครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับคุยกับช่างซ่อม Mac คลิปที่ 39 นะครับผมวันนี้ก็มีเรื่องค่อนข้างสำคัญมาแจ้งสำหรับท่านที่ใช้ MacBook Pro นะครับรุ่นใหม่ๆที่เป็นพอร์ต USB-C นะครับเจองานซ่อมหลายเครื่องมากนะครับอาการของเครื่องมาก็คือเครื่องเปิดไม่ติดมีการช็อตนะครับวันนี้มีมาเครื่องหนึ่งผมก็ได้สอบถามลูกค้าว่าใช้สาย USB-C ของแท้ไหมลูกค้าก็แจ้งว่าใช้สาย USB-C ที่สั่งมาทางออนไลน์นะครับคือหน้าตามันจะเหมือนกันนะแต่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับพอนำมาใช้แล้วก็เครื่องเกิดปัญหาคือช็อตเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูแผลที่เกิดขึ้นนะครับจากการใช้ USB-C ยี่ห้ออื่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำเลยนะครับว่าให้ใช้สาย USB-C ของ Apple เท่านั้นนะครับเครื่องนี้ผมจะใช้มิเตอร์วัดให้ดูนะครับ ตรงนี้เลยนะครับก็คือที่เดิมเลยนะครับ ถ้าดูจากวงจรตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิ่งมาที่ตัว Thunderbolt เลยนะครับกลับมาฝั่งนี้เห็นไหมครับก็คือ IC ตัวนี้ U2800 นะครับต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับผมการเปลี่ยนตัวนี้ก็ไม่ง่ายนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็แค่แวะมาแจ้งให้ทุกท่านที่ใช้ MacBook ระมัดระวังในการใช้งานนะครับผมเพราะว่าการซ่อมแต่ละครั้งก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วก็ใช้เวลานะครับไม่เสียไม่ซ่อมดีที่สุดนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านที่ใช้ MacBook นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับ